ผมแนวกลีบส้มทีละช่อนะคะ เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆแล้วก็จะเห็นปลายผมที่ ที่ยาวนะคะ ตัดปลาย ยกขึ้น ส่วนขมับถึงส่วนกลางนะคะ ผมลูกค้าไม่ได้ยาวมากนะคะ เราก็เก็บแค่ปลายเล็กน้อย ทีละช่อ ไล่มาเรื่อยๆค่ะ พอหลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วการหวีผมนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ผมมันจะไล่ ผมจะไล่ ไล่เรียงกันเลยอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ อ่ะพอส่วนด้าน ปลายผมหลังใบหูก็ไล่ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเวลาเราตัดเราจะดูตามไกด์อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยสั้นเห็นไหมคะ สั้นสุดสั้นสุด ตรงนี้คือส่วนส่วนเกินนะคะ เราก็เก็บตรงนี้ค่ะ เวลาเช็คผม หวีขึ้นมา เชื่อมนะคะ จากด้านหลังอย่างเงี้ย ตั้งเป็นแนวกลีบส้มสั้นสุดสั้นสุดไล่ขึ้นนะ เก็บปลาย ไล่ขึ้นมา เนี่ยด้านหลังสุดนะคะ เรา ครึ่งหนึ่งตัวนี้ ครึ่งหนึ่งซีกด้าน ด้านซ้ายนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว ส่วนท้ายทอยตัวนี้ไม่เอาออกนะคะ เห็นไหมคะ ลายผมเนี่ยจะเหลือเป็นความ ความทุยกำลังสวยพอดีเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราใช้กรรไกรได้เห็นไหม สังเกตการหวีนะคะ เนื้องานจะ ไล่กันจะสลวยจะไม่มี ไม่มีพุ่มไม่มีสะดุดนะคะ หวีได้นะคะ อ่า ตอนนี้มาดูด้าน ฝั่ง ขวายังไม่ตัดนะคะ ดูเนื้องานที่เหลือนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนื้องานมันจะเป็นพุ่มอยู่นะคะ ส่วนที่ตัดแล้วก็จะ มีความสลวยนะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะ เนี่ยข้างที่ที่ตัดปัตเตอร์เลียนเปิดข้างไปแล้วนะคะ เนี่ยซอยกรรไกรไปแล้ว นะ แล้วก็มาดูข้างที่ยังไม่ไม่ตัดจะเห็นเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะ อ่ายกขึ้นนะคะ จะได้เห็นนะคะ อ่า อ่าไล่ไปฝั่งโน้นนะคะ ยิ้มหน่อยในแบบ
ในแบบเราก็รอซะด้วยสิ
ในแบบเขินกล้องแล้วตอนเนี้ย
ในแบบ
อ่า ในแบบ
ในแบบมันคิดอะไรอยู่